ตั้งตั้งอะไรเรียบร้อยยัง
เอาตังค์
ตั้งอะไรเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยนิดหน่อย
เรียบร้อย
มีอะไรส้มๆลอย
เรียบร้อยยังกูเป็นคนรู้ชีวิตมากเลยตอนเนี้ยเรียบร้อยยังกูตั้งปุ่มอีกรอบนะ เรียบร้อยยัง control ดีกว่า
เสียง
control เป็นปุ่มนั่ง
ผมผมนั่ง
แผนที่เราต้องดูแผนที่ใช่ไหมโอ้โหโอ้ดู location ดิ ไฟฉายไหม
ไปใช้ วัด
มีเหรอ เฮ้ย
นะเขาบอกอะไร
รอบนี้จากรอบที่แล้วที่เราเล่นกันสองเดือนใช่ไหมใช่ไหมเซใช่ไหม
ใช่ใช่เราได้แล้วได้สองเดือน
สองเดือนนะสองเดือนเลยนะป่ะป่ะ
รอบนี้
ไปเดี๋ยวทางไหนเซพร้อมไหม ป่ะป่ะ ทางไหนทางไหน ทางนี้ใช่ไหม ไปต่อเลยต่อเราต้องไปหากัน ที่รอบนี้รอบนี้เป็นเอสอะไรนะเป็นตัวที่แม่งล่องหนได้ว่ะ
เดี๋ยวนะ
ใจใช่ไหม
ต้องดูมาแล้วไหน
เฮ้ยเชียร์
เสียงอะไร
ป่ะป่ะไปเถอะไปเถอะเสียงเองช็อตๆนะ
อ๋อ อ๋อมันแค่เสียงสิ่งสาราสัตว์ไม่ต้องไปกลัวมัน
อ่าก็แค่สิ่งเสียงสิ่งสารสัตว์
เอ๊ะ กระปุกยา
เอ้ยขึ้นได้เหรอขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อบันไดอยู่นี่
ตึกบันได
อืม กระปุกยา
เห็นชัดเปิดไม่ได้
ยากระปุกยา
เจ๋งเปิดไม่ได้
ไปต่อไปต่อ เราอาจจะยังไม่เจออะไรหรอกมั้งคงยังไม่มาล่าเราหรอกมันมีแค่ตัวเดียวนี่แบบเนี้ย เอานะ
อะไรเนี่ย นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าพูดไปนั่นดิ
นั่นอะไรอ่ะ
พูดนั่นดิ
เอ้บัสนายเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่า
กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะอย่าพูดดิเฮ้ยเกิดมาก็จะตายเหรอ
โอเคมันมันแค่เออหุ่นไลกาเก็บได้อยู่ไหน
เป็นไงอ่ะ
มันแค่หุ่นไลกาเก็บ
อ๋อโอเคโอเคอย่าทิ้งฉันไป โอ้หุ่นไล่กาย
เออเดี๋ยวนะ ไลกาหรือเปล่าวะขอดูหน้าชัดๆดิ โอเค หึ
เชี่ยหุ่นไล่กาหล่อจังวะ
ทำไมหุ่นไลกามันหน้าตาไม่เหมือนหุ่นฟางเลยวะ เช็ค the map โอเค
The Map โอ้โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกเล็กน้อยกระตุกเล็กน้อย กระตุกหลบผี
มีอะไรฮะตรงนี้กลับเข้าเส้นทางถนนดีกว่า
เฮ้ยรอด้วย
ทางนี้แหละ
รอฉันด้วย ฉันกลัว ฉันหวาดกลัวมันเกิน
นายจะ นายจะกลัวไปทำไมในเมื่อนาย
อ่านี่ไง
อะไรเกมบอยเหรอ
เกมบอย
เข็มยาสลบมันกลับมาอีกแล้ว
มันเป็นเครื่องบอกว่ามันอยู่ไหน เก็บดิเก็บเกมบอยยังเก็บเกมบอยยัง
โอ้ย เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วโอ้ยไม่เห็นทำงานเลย
มันจะ เกมบอยมันจะคอยเตือนว่าไอตัวนั้นมันอยู่บริเวณเราไหมแค่นั้นเอง
ไม่มีไฟฉายให้ตู และเอาอะไรแบบนี้มาให้แทนเนี่ยนะ
ใช่ใช่ไม่มีไฟฉายแต่ให้เกมบอยมาแทน อ่ะไปเถอะ ต่อไปต่อ โอ้ยกระตุกโหลดผี
ที่โปรแกรมหรือเปล่า
จะเป็นที่โปรแกรมด้วย
จะเล่นในมือ
เอออยู่ใกล้ๆกันไว้อยู่ใกล้ๆกันไว้เซ อยู่ใกล้ๆกันไว้ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันไว้เถอะ
เช็คเป็นระยะกันแล้วกัน
รักกันไว้เถิด เรา
เอาระเบิดขว้างกัน
แล้ว <laughs> พอเถอะ กูไม่อยากบิน อืม
สวัสดีครับ
เปิดได้ไหม ได้ไหมได้
เปิดบ่ได้
โอ้ยเชี่ยเฮ้ยเซอยู่ไหนวะเซอยู่ไหนโอ้อยู่นี่อยู่นี่
นี่นี่
ดูจะมึนมุมกล้องไม่ว่า คงไม่มุมมุมกล้องมั้ง
น่าจะไม่มั้ง
เพราะว่ามันก็เล่นเหมือนรอบที่แล้วอะรอบนู้นเลยเปิดได้ไหมไม่ได้
มันเปิดประตูกันยังไงวะเนี่ยที่นี้
ถ้าเครื่องมันเตือนก็ นั่นแหละนะ
ตัวใครตัวมัน
ถ้าเครื่องมันเตือนเราก็ต้องออกจากห่างออกจากห่างจากเนี่ยตัวใครตัวมันเว้ยเราไม่มีที่แอบนะเว้ยแบบเนี้ย เข้าใจใช่ไหมไม่มีที่แอบ
งั้นเดินกันต่อไป
ไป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 ต่อไปต่อ
อืมให้กูนำเลย
ต่อไปต่อ
ถูกทางเหรอวะ
ไม่รู้ว่าข้าพยายามเปิด
คำถาม คำถามคือเรามาที่นี่เราต้องมาทำอะไรเนี่ย
เราน่าจะต้องหาอุปกรณ์ประกอบรถนะเอาจริงๆข้าดูสปอยมาเขาบอกว่าให้เราไปเก็บชิ้นส่วนรถมาประกอบรถหาที่ประกอบรถให้พร้อมอะ ที่จะมีไอ้ตัวนั้นวิ่งอยู่ทั่วแมปอะ อ๋อห้องนี้ได้
โอ้โหเกลียดเสียงเปิดประตูมาก
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ตกใจหมด ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มีอะไรมียามีกระสุน
ศูนย์อะไร
โอ้แอบใต้เตียงได้วะ แอบใต้เตียงได้วะ
คือถ้ามันมาแล้วเราไม่มีที่แอบก็แอบใต้เตียงได้โอเค
แล้วก็ยังมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า
ว่า
นาฬิกา
นาฬิกา
มีนาฬิกากลับมาให้อีกแล้ว
นาฬิกาไว้ล่อ เฮ้ยเนี่ยถังน้ำมันเนี่ย
กระป๋อง
ถังน้ำมัน
เก็บไปเลย
เก็บน่าจะไว้ใช้ประกอบเป็น key item ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย key item
ยังเปิดอยู่นะครับจังหวะนี้ แล้วก็จังหวะนี้นะครับก็ยังมีความเงียบงันอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ต้อง
เฮ้ย
ต้อง
บั๊กปะเนี่ย
ว่าว่าว่า ฮะ
มันบั๊กปะเนี่ยฮะมันมันเงียบมานานแล้วนะ
มันไม่บักหรอกไอ้ชาย นึกว่ามีของโอ้อ่าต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 า โอ้ยมุมมุมกล้องมุมมุมกล้องโอ้โอ้ อืมอ่ะต่อ
โอเคโครงนา
มีอะไรหรอกมั้งมันก็คงวิ่งมาฆ่าเราเองแหละ ลงนา
ไอ้ไอ้เงียบแบบนี้มันทำให้ฉันระแวง
เออยิ่งเงียบยิ่งน่ากลัวนะประเด็นคือไม่มีกล้องวงจรด้วยนะ
เริ่มคิดถึงกล้องวงจรปิดแล้ว
อืม ขึ้นไงอ่ะขึ้นไงขึ้นไม่ได้เหรอ
อ๋อขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ได้
มันบล็อกไว้
ไอ้เหี้ยนี่มัน
ใช่
เฮ้ยแม่งนี่แม่งห้องเชือดดีๆนี่หว่า
ไม่เคลียร์ item อะไรอยู่แถวนี้ใช่ไหม
มีอะไม่เห็น
ตกฟังก็ไม่ได้ เป็นห้องที่มาทำไมก็ไม่รู้
นี่เซอยู่ไหนโอเซออกไปแล้วไม่บอกเลยเซ
เดินวนดูรอบๆเอ้ยล้อว่ะเจอล้อไหม
เจอล้อโอ้โดนล้อไม่นะไม่หาเลย ไม่หาเลยไม่ขำเลยแล้วตอนนี้มันก็เงียบอยู่ด้วย อย่าเข้าห้องเนี้ย
อยู่ไหนนั่นน่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋ออยู่ข้างหลัง อะไรไหมเช็คดูรอบๆเฮ้ยมันอาจจะง่ายกว่าที่คิดก็ได้นะ
อย่าหาทำอย่าประมาท เถอะ
ได้ key item มาอีกหนึ่งชิ้น
นี่บ้านหลังนี้ เฮียอย่างเงียบสิโว้ย
คือมีคำถามอีกอย่างหนึ่งที่สงสัย
เฮ้ยเซอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ว่ามา
คือมันมีเครื่องสแกนหามันใช่ไหม
ใช่ใช่
คำถามครับแล้วไอ้ศพที่ตายนั่นคืออะไร
ตบอะไรวะ
คือเองก็ใช้เครื่องสแกนไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
นี่เราต้องไปทางไหนดี เราต้องไปข้างๆหมู่บ้านนู่นใช่ไหม
อ่ะฮะต่อไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา มันมันมัน
ไหนวะ
มี
ไม่เห็นเตือนเลย
กดสแกนดิเครื่องสแกนมันตึ๊บ
กดยังไม่ตึ๊ดเลย เออ ตึ๊ดละตึ๊ดละมันตึ๊ดละ เตียงเตียงอยู่ไหนเตียง
<laughs> น่ากลัวกว่าเดิม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดังใหญ่เลยทีนี้
เฮ้ยปิดปิดเครื่องสแกนปิดเครื่องสแกนปิดเครื่องสแกน
ถ้าเปิดไว้เป็นไง
เฮ้ย เสียงเสียง
มาแต่เสียงตัวไม่มา
โอ้โหทีเลยเหี้ย มันล่องหนไงล่ะ
โอ้โหดี สวัสดีครับ
ไม่เห็นนะไม่เห็น
ไม่ทราบว่า โอ้โหเสียง
คุณพี่เป็นมนุษย์ล่องหนใช่ไหมครับ
โอ้โหเห็นแต่ตีน
โอ้ โอ้เห็นเท้าสวยมากเลยพี่
เสียงที่ มันมันเหมือนมอเตอร์ไซค์มากเลย
เฮ้ยใช้เครื่องสแกนแล้วมันได้ยินเหรอ
ไม่นะ
เครื่องสแกนตืดตืดนี่คือแบบถ้ามันถี่แสดงว่ามันยิ่งมาใกล้
มันยิ่งอยู่ใกล้
ต้องเข้าใจตัวนี้มันล่องหนได้ไง
เริ่มอ่อนแล้วเริ่มอ่อนเริ่มอ่อนแล้วเริ่มอ่อนแล้ว
รอให้มันเงียบก่อน เลยมันเงียบก่อนเราจะไม่ออก <laughs>
เงียบแล้วเงียบแล้ว
เฮ้ย กดในแมปได้กดในแมปได้ลองกดกดดูแล้วกดในแมปได้มันบอกอยู่มันวิ่งไปไหน
ไหนวะ
จุดล่าสุดที่มันอยู่มันอยู่ C numpad สามตอนนี้มันหายไปในจุด C numpad สามมันไปที่ C numpad สี่ดังนั้นเราไปทาง F ได้ F หรือ G ได้ปะ เออใช้สูตรนี้ดีกว่าไปดีกว่า F ก็ดีกว่าปะใช่ เพราะมันไวมากเลยนะเมื่อกี้มันวิ่งจาก
ได้ได้ได้
C ขึ้นล่างบนอะไปไปไหนไปไหนไหนกันสิ
ไปไหนอะนำดิ
นี่อยู่นี่เอ็งอยู่ไหน
อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
มามารวมที่บ้านมารวมที่
ออกนอกบ้านแล้ว
มารวมที่บ้านรวมที่บ้านอยู่ไหน
ไหนไหน
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน อยู่ไหนอยู่ไหน
โอเคอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนำไปเลยนำไปเลย
บ้าน โอเค บ้านใช่ไหม อ่ะแผนที่ดูแล้ว จะทางที่น่าจะปลอดภัยมั้ง ขอเดาเล่นๆนะ น่าจะปลอดภัย
ไอ้จุดสีเขียวๆซึ่งเราซื้อนะ
ไปต่อไปต่อเป็นตากล้องถ้ามันตึ๊บเมื่อไหร่ก็ ก็
ตัวใครตัวมาแล้วทีเนี้ย
ไปไม่รู้ว่าตัว
โล่งขนาดนี้
ใครตัวมันไม่รู้สิ
มีบ้านนะรอบนี้
มีบ้านว่ะมีบ้านบ้านอันเป็นที่พึ่ง เอาได้ไหมบ้านเป็นที่พึ่งหลังนี้
ที่พึ่งหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ที่พึ่งแล้วโอ้ที่พึ่งอยู่
เอาได้
ไม่มีที่ซ่อน เฮ้ยอะไรอะครีมตัดลวด
เองได้เดียว โอเคมีครีมตัดลวด
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว
เซอยู่ไหนเซอยู่ไหน
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยเพิ่งเข้าบ้าน
บ้านอันเป็นที่พึ่งบ้านเป็นที่พึ่ง
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
เอง numpad E E E ระวัง F numpad สาม ดีๆเลขสาม E F อยู่หลังไหน
เขียวๆอ่ะ
ข้าอยู่อีหลังหลังใหญ่หลังที่มีที่นอนให้
นี่มีที่นอนให้ นี่ใช่ไหม
E F วิ่งมา
ไม่ใช่ดิ
วิ่งมา numpad สาม E F บ้านระหว่างกลาง ดูดูกดแผนที่กดแผนที่ดูมันจะมีจุดอยู่ระหว่าง
อยู่ที่
E กับ F อยู่ระหว่าง E กับ F อยู่ตรงระหว่าง numpad ขึ้นไปสองค่อนข้างสามเห็นไหมไอ้เชี่ยมันดู numpad เป็นไหมเนี่ย
ห้องข้างสาม
นั่นนะจุดเหลี่ยมๆนั่นน่ะจุดเหลี่ยมๆตรงนั่นน่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
E F น่ะใหญ่ๆเลยเห็นไหม อย่าบอก
นี่ใช่ไหมเปิดประตูไว้ด้วยโอ้โห
เออ นี่แหละ
ตู้เย็นมีอะไรกินไหม
มีอะไม่มีมีแต่ของว่างอิ่มเลย
ปิดประตูไว้ดีไหมเนี่ยแม่ดีกว่า ซ่อนได้ไหมตรงนี้ซ่อนได้
ตอนได้ ต่อไหม
ใส่ครีมตัดมือ มันแอบง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย
นี่ไง รถ
รถขาแม่งได้ ใช่อันนี้เหรอที่เราต้องซ่อมมัน
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยติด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 โอ้ โอ้ โอ้
มีที่ซ่อนไหม
มุมหมุนว่าคนคน
โอ้โหไม่มีที่ซ่อน
คนดูมือ
ต้องชั้นบนว่ะ
ข้างบนมีไหม
ชั้นบนมีที่ซ่อนให้อยู่ ห้องน้ำซ่อนได้เหรอวะ ไม่น่าได้
ไปต่อแต่ว่าเราต้องมาซ่อมตรงเนี้ย
ตอนนี้เหลืออะไรอะ ในกระเป๋าตอนนี้ฉันมี
ตอนนี้
มีเอ่อครีมตัดลวดกับล้อ
เรายังไม่ได้ไปตรงที่ อี เอฟ ข้างล่างเมืองใหญ่ๆแล้วก็ไปทางข้างล่าง C กับ D ใหญ่ๆเลย
ล่างสีก็ดีใหญ่ๆใช่ไหม
เฮ้ย
แสดงว่าไอ้นี่มันไม่มันจะมันไม่หวั่นฮิตนะเนี่ยเพราะมันมียาให้เก็บเนี่ย
จะวันฮิตก็ได้ประกอบกันดีกว่า
ประกอบล้อ
ประกอบล้อ เฮ้ยมันมา
ไหนไม่เห็นตึ๊ดเลย
ตื่นมันตื่นมันตื่นเปิดตลอดมันตื่นพี่มันตื่นแล้ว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 
ทำไมฉันไม่ตึ๊ด
แล้วตื่นแล้วตื่นแล้วมันมามันวิ่งโอ้ยเหี้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
อ๋อเปิดตลอดไม่ได้มันไม่เตือน
ฮะ
ฉันเปิดไว้ตลอดมันไม่เตือนอ่ะ
เตือนเตือนค่าเตือน มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วสินะ ปิดก่อน
ไหนนะขอดูหน้าอ๋อหน้าเป็นอย่างนี้
ไอ้เหี้ย โอ้
หน้าตาคล้ายๆกันกับตัวที่แล้วเลยนะเนี่ย
สวัสดีพี่ชายพี่ชายไม่รู้นะพวกเราอยู่นี่อ่ะ
ไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะไม่มีใครหรอก
สักพักก้มลงมาดูอีก
โอ้ยเหี้ย ไม่ต้องคูเสียงอย่างกับรถจริงไหม
ใช่มันมันเบิ้ลเครื่อง ไปละไปไหนละ
แล้วก็เปิดเปิดสแกน เปิดสแกนแล้วดูแผนที่
มันกำลังออกไป
มันวิ่งไปไหนวะ รอมันออกจากนำรอมันออกจากเขตนำแพดอะดูในแผนที่แล้วกดสแกนดูดิมันจะเป็นจุดแดงๆบอกอยู่เห็นยังเห็นยัง
ทางที่เรากำลังจะไป
เราต้องไปประกอบรถให้หมดก่อนแล้วเราก็ค่อยค่อยดูว่าเราขาดอะไรเฮ้ย เซอย่าเพิ่งรีบดิ
มันกลับมาวะ
อย่ารีบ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 ไอ้เหี้ยนี่หูดี เข้าใจใช่ไหม
อืมดันหูดีไหมเอง
ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยนี่หูดีมากดังนั้นบอกแล้วให้มันออกสักหนึ่งนำแพดอะ ดีแล้วที่มันไม่ได้ยินไอ้เครื่อง เครื่องอันเนี้ย detector
เครื่อง เครื่องเกมบอย
แต่แสดงว่า ถ้าตามเรื่องมามีรถบรรทุกมาน่าแสดงว่าน่าจะมีคนรู้ว่ามีการระบาดของไอ้นี่ไอ้ตัวนี้มันหลุดออกมาถึงมันมีรถออกมาจับอะจริงไหม
ไม่ใช
มันน่าจะมีเรื่องราวนะ รอให้มันไปก่อน รอให้มันออกจากแผนที่เราสักสองตารางอะ ให้มัน ให้มันเงียบอะ โอเคไหม
เมื่อกี้มันก็เงียบแล้ว
ไม่ มันไม่เงียบเว้ย เปิดสแกนแล้วดูแผนที่ดิไอ้ชาย <laughs> เปิดสแกนแล้วดูแผนที่ดิ
ตอนนี้มันไปที่
ลงไอ้บ้านใหญ่หลังนั้น
เงียบไปแล้วอ่ะ
ยังยังยังอยู่
ทำไมของฉันเงียบวะเนี่ย
ของก๊อฟไง
ได้ข่าวก็หยิบมาจากที่เดียวกันเอง
มันวิ่งไปที่ E numpad สาม อยู่รัศมีเรา โอ้โห ปะ เสียงอะไรไหม
เสียงอะไรก็ดี
ปะ ขอบขอบรถขอบรถ แก๊ส โอ้ แก๊ส แก๊สใช้สอง
ต้องไปหาล้อเพิ่มล้อใช้ใช้เพิ่มอีกสาม
โอ้ เอาเองได้แค่อันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ข้ากลับมาบ้านที่มีเตียงอะ สองชั้น แต่อาวุธนี่หาไม่เจอเลยเว้ย อุ้ยเชี่ยตกใจ
ไรซึ่งอาวุธนี่แหละปัญหาของแท้
เฮ้ย ห้องนี้ก็แอบได้
ห้องไหนอะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องข้างล่าง อันนี้นี่นี่ มาได้มีเลย นี่นี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเป็นบ้านที่น่าอบอุ่นนะ เปิดได้ไหมเปิดได้เฮ้ย
ถ้าไม่มีเอ้ย
เปิดได้ อะไรนะ มีอะไรเลย ได้ไหม
ออกไม่ได้เก็ตจะออกไม่ได้
ไป
แกแกทีโพสขวางฉันอยู่ฉันออกไม่ได้
เป็นไงวะทีโพสอะไปตูบ้างละไป ผ่านมาหรอก
จะผ่านนี่เราจะเอารอบเดียวผ่านเลยเหรอ
ผ่าน รอบเดียวผ่านก็จบไง ถ้าไม่ผ่านก็อะไรอ่ะ
พวกนี้
ไม่ผ่านก็นะเฮ้ย ตูบยาบัก
บ้านตรงนี้
โอเค หลังนี้น่าจะมีของนะ หวังว่า เฮ้ย พากันเปิดดิ เฮ้ย
อย่าแยกกันเปิดดิ
ดีกันเปิด โอ้ย บ้านหลังนี้ไม่ว่างเลย
ลิ้นชักกระโลง
ชักโล่ง ว่าง
นาฬิกาไปอีกแล้วซอง
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
อะไร
มันสแกนแล้ว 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 เร็ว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 
ทำไมเครื่องแกสแกนแกมันมีประสิทธิภาพกว่าฉันวะ
มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว
นะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เครื่องสแกนของแกมันมีประสิทธิภาพมากกว่าฉันวะแกอยู่ไหนเนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาบ้านหลังที่ข้ามาแล้ว บ้านสองชั้น
เออเก็บแกอยู่ไหน
ข้างล่างข้าอยู่ชั้นล่าง
แกแกทำไมบ้าน
ข้าอยู่ชั้นล่าง
แต่ฉันกลับ บ้านที่แกเพิ่งพามา
มันมาที่ข้า ตอนนี้เซอยู่ไหน
คนละบ้านกันเองอะ
หลังไหนวะนั่น
บ้านข้างหน้า เออ ใครเป็นคนเก็บปืนไว้กับตัว
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เยี่ยม